ครับผมวันนี้เราก็มาถึงป่าเห็ดแล้วครับ นี้เป็นดงสวนสนนะครับอำเภอ สังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ มากันสี่ห้าคนครับสำหรับทีมงานหนองเหล็กนะครับ เห็ด ตอนนี้เราก็เข้ามาแต่ไม่รู้ว่า เจอเห็ดอะไรเข้าไปแล้วครับ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย เดินไปอีกหน่อยก็จะเป็นร้านค้าขายเห็ดนะครับ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ดวงนะครับว่าเราจะหาเห็ดได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็ นะครับ ป่าก็ มีต้นไผ่นะครับเกิด ครับทีมงานเราก็ลีเหลือลีเหลืออยู่นะครับ อยู่กลางๆถนนนะครับตอนนี้คนก็เดินกันเยอะอยู่แต่ไม่รู้ หากันไป เดินมาก็ระยะหนึ่งครับ ครับผมก็เดินมาระยะหนึ่งนะครับ เราคุมาใส่เลยครับตอนนี้ยัง วันนี้เรายังไม่ได้สักดอกเลยครับ เห็นแต่ต้นไม้ครับ ยังไม่รู้เห็ดอะไรครับเนี่ยใส่กินไม่ได้แน่ๆเลย ดูไม่เป็นนะครับ มันเจอแต่เห็ดแบบนี้นะครับแต่ไม่รู้ มันกินได้หรือเปล่าครับเพื่อนครับ นี้เดินมาตั้งนานครับยังไม่เห็นเห็ดสักดอกเลยครับ
ขาวๆเขาได้เฮ็ดอันนี้
เห็ดเมา
เกลือ ให้ไม่ก่อน
ไปแล้ว ขับรถ <laughs> เออมันจะขยันเดินอะไร
กลับมาหารถ
อืม พอกำกา เจอแต่เห็ดอันนี้ครับ ไปสองดอกนะครับ มันเท่าแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปเพาะ เก็บเอานะครับเขาไม่เอา อันนี้เห็ดอะไรเงี้ยเนี่ย อันนี้มันเห็ดอะไรแม่ แม่ อันนี้มันเห็ดอะไรเนี่ย
ให้ ดอก
เออ แบบนี่ นี่นะเออเออเออ ไปครับครับ
เฮ็ดแบบมึงเก็บมา
โบแม่น่ะมันสีเหลืองเลยล่ะ
โอ้ เฮ็ดอีหยังตัวนี้จัง
กินได้บ่
ก็ว่า
ครับ นี่ เอาไปให้ยายดูดีกว่า <laughs> ครับมันเป็นปวกนะครับแต่ไม่รู้ว่า ไอ้ดอกเมื่อกี้ครับมันเป็นเห็ดโคนหรือเปล่านะครับ เกิดอยู่ตรงปวกนะครับเนี่ยตีนปวกแถวนี้ ผมเก็บได้สองดอกนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดอะไรนะครับ ต้องเอาไปพิสูจน์ดูครับนี่ เหมือนเห็ดโคนเลยครับแต่ไม่มีรากนะครับ เดี๋ยวเอาไปได้สองดอกครับเดี๋ยวหาต่อ ครับผมก็เดินมาเรื่อยๆครับเพื่อนๆหายหมดแล้วครับ อยู่คนเดียวครับอันนี้ ออกจากนอกป่าไม่ได้แน่เลยป่าใหญ่เลยนะครับ ก็นี่ครับเป็นบริเวณพื้นที่ป่า ที่เขาอนุรักษ์ไว้ครับ ให้ เกษตรกรหรือชาวบ้านนะครับมาเก็บเห็ดทำมาหากินได้นะครับแต่อย่าตัดต้นไม้นะครับระวังงั้นเนาะ หาของป่ากินได้นะครับ ก็มีชาวบ้านนะครับมาหากันทุกวันนะครับ มาเห็ดกันเสียงโวกวักโวกวักเต็มไปหมดเลยครับ ก็เดินไปเรื่อยๆ โอ้ นี่น่าจะเป็นเห็ดลิ้นจือครับเพื่อนครับเนี่ย ครับ ลิ้นจือครับ ไปต้มกินได้เปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย โอ้อันนี้เห็ดอะไรครับนี่ หน้าตาแปลกประหลาดมาก เห็ดหรืออะไรวะเนี่ย เป็นเห็ดที่หน้าตาไม่เคยเห็นเลยครับ เป็นเห็ดอะไรวะเนี่ยเอ้ย ผมจะดึงให้เพื่อนดูกัน น่ากลัวมากครับเห็ดตัวนี้ อู้ เหมือนผีเสื้อเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรครับ นี่ครับ น่ากลัวมากเลย เห็ดอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยว่าดมดูก่อนครับ ครับเก็บใส่คุไว้ก่อนครับ
มันไปทางไหน
แมงกินูนเนี่ย
น้ำยัง โกนมะ นู่นนู่นก็บ่ฮู้คือกัน
เป็นคุยวะ
อืมเป็นสวยขึ้น อืมเห็นหูมา อืม บ่เห็นหูหาเจอ
ก็นี่เด้
ไอ้
นี่
บ่แม่น
นี่ <laughs> ตัวอะไรล่ะนั่น
บ่แม่น บ่แม่น แมงปูมันต้องใหญ่กว่านี้
แมงกีโปมวะ
อืม น่ะหายหูมัน
ไหนลองดูดู
ก็ไปเข้ามาหายหูจ้ะ
มันอ่านไว้วะ
จ้ะหายก็หนีว่า หายบ่เห็น โอ้ยบ่เห็นมันต้องอยู่แต่ว่านี่ เดี๋ยวมันเอาอันนี้เข้าไป
เอออยู่ได้แบบนี้
แต่ว่ามันบ่เห็นโตมันติ
ไม่เห็นหูมันซ้ำ
อืม บ่เห็นหูมัน อืมอืมอืม
เอ๊ะมีเทียนนั่นเนี่ย
นี่ได้หูมันนี่โตมัน
เห็นไหมนี่นะ
เออตัวมันนี่ได้แล้วนี่
ได้เลยนี่เนี่ย โอ้ขี้แตก <laughs> โอ้ยอีโปม
สีแตกเลยนี่ อืม
เออ
อืม
<laughs>
อืม เจ้าหน้าที่มันบ่เห็นหูมันก็ได้
อีโปมครับ นี่หน่วยอะไรแนวนี่คือหน่วยเป็นปุ่มๆดีแต่ละ อืมเหมือนไอ้นี่ครับเหมือนองุ่นเลย ลูกอะไรไม่รู้นี่ เนี่ย
มวยบักมวย
มันกินได้เหมือนกันเนี่ย
เขากินได้อยู่แต่มันบ่ทันแก่
อ๋อเรียกหน่วยบอกห่วยครับ ใครเคยเห็นบ้างนี่โอ้ ขึ้นไปถึงยอดเลยไหม
ตีนข้างตีนมีหน่วยบักย่าง
อู้
ตัวนี้ดงนี่มันมาไข่บ่มี
นี่ครับ ดกมาก
มวย
หน่วยบักห้วยครับ
มวย
ห้วยบักมวย ต้องเอามาเผาไฟกินได้นะครับ หาเห็ดกันมาโดนเติบ เห็นเห็ดนะครับแต่ก็ยังชอบหากันครับหาไปเรื่อยๆเจอแล้วครับหนึ่งดอกครับนี่ เรียกว่าเห็ด เห็ดผึ้งครับเห็ดผึ้ง เดินมาตั้งนานครับได้อีกหนึ่งดอก ค่อยหาไปเรื่อยๆครับ กับบริเวณป่านะครับป่าสนๆนะครับ
หูมันหก
เด่นโซยดีจังเนาะ
หา หาหูไม่ได้ตั้งหรอ ไม่เห็นเจอ เห็นหู โอ้
ไม่เห็นรูมันเลย
เกี่ยวด้วยเออ หาย ตรงไหนที่ไหนเนี่ย
เห็นรูเจอรูแอบ
บ่มีจ้ะ มันจะลมดีจริงเหรอเนาะ
อืมดินลม
โอ้อะไรเห็นหูมันหรอวะ
นั่นเลย
อืม ถ้าไหนนั่งเขาไปกดเอาสักก้อน
นั่นเองเด้
เห็นหู
นั่นเด้รูน
เห็นแหละ
รูมันก็ใหญ่เนาะ กิโปมกิโปม โอ้แลนไปนู่นนั่น เออหนุ่มปนูนเลย
คุณ คุณ
เออคือรู้ลึกคักแท้เห็นกูหน่อยๆนึง
โอ้ คุณ
เออ
คุณเป็นแบบคุณ
<laughs> น่ะเป็นโพรงแล้วนะ นั่นเด้นั่นเด้ ได้แล้ว
คุณเดี๋ยว
อืม
จะไม่ใหญ่ตัวไหนเนาะ
โอ้ตัวใหญ่นะอวบ
โอ้ โอ้หายไปใหม่ละมั้ง โอ้
เออเออเดี๋ยวไปหา
ที่ไหน
ใครอ่ะ
อันนี้มันควยเอาปวกมั้ง อืม
ฮะ
เป็นควยเอาปวก
ว่า
มันเห็นหัว
นี่นี่นี่ นี่ สองคุยเลยนี่
เออตัวนี้
นี่แม่นแท้
นี่สิบสาม ปลูกก็ยังนี่ เอ๊ะก็หายไปไหนก่อน
แม่น สองขุยเลยตรงนี้ เออเออจ้ะเอาคือไปต่อทั้งหมดเหรอคือว่าจีครับ
มันข้ามา
ฮะ
คุณไปทางใส่ใหม่คุณ
รอยก็ขุดอยู่เด้นั่นเนาะ
คุณไม่ไป
ลุยลึกอยู่นี่ดินซอยบ่นี่ ขุดที่โป่ม
เห็ดเขา ขายตัวละบาทได้นี่
นี่นะ
เออ
เออ
เออหากินยากอาหารนี่
อาหารอาหารแพงอยู่เด้นี่ <laughs> ตัวละบาทเลยเว้ย
ตัวละบาทลีได้
ตัวละบาทนี่ถือว่าแพงอยู่เด้เนาะ ถ้าไปขายต่ออย่างนี้ตัวละสองเลยนี่
โอ้เขาขายสามตัวห้าบาท
นี่นะ
เออตัวตัวละบาทมันดีได้นี่เขาขายสามตัวห้าบาท
อ๋อ ถ้าไปขายต่อนี่สามตัวห้าบาท
จริงๆเขา
โอ้แพงอยู่เลยเนาะ
มันหากินบ่ได้ง่ายๆเด้อหนึ่ง
อืมนี่ขุดก็จะได้แต่ละตัวครับดูอันนี้เนาะ
โอ้ยกูกลัวสิได้
อืม
มันสิกินเขา
ไปสำรูหนู <laughs>
เหมือนไปตามหักใหม่เลยวะ
มันดินมันโลมน้ำเนาะขุดเอ้าขุดนั่น
หายจะมัน ตามหักใหม่แล้ว
ถึงหากไม้บ่
ใจมันสิได้
อันตัวละบาท
โอ้มันไปตามมันไปทางลางหักใหม่พ้น
โอ้มันลึก บ่ได้อยู่นะ ลึกครับยาวไปนู่นเลย
ถึงแล้ว
ได้แล้วบ่
อ่าแล้ว
นั่นไงโอ้มีแต่ตัวเบ่งๆนี่นี่
นี่ไง อืม
มันไข่บ่ยังไงนี่
ไข่ตี
เออ
มันบ่ทันออกปีกดอกบ่ทันไข่ดอก
คือบ่มีปีกตัวนี้
มันยังบ่ทันออกปีก
บ่
เดี๋ยวต่อไปมันก็หลอกขาบออกมันก็เป็นปีกคือตัวใหญ่
อ๋อ ตัวนั้นบ่แม่นว่าใหญ่นั่นคุยข้างๆกันนะ
ฮะ น่ะ
เออ
แต่มันเป็นหัวเดียวกันบ้าง
บ่แล้วมันคุยข้างกันเลย แม่นบ่ เห็นรูปบ่
อือหือมันเป็น
นึกว่าแพ็คคู่
เป็นเสือเดียวกันนั่นแหละ
เนี่ย
อืม เป็นเสือเดียวกัน
เดียว
เอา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 
พอแป้ง
อุ้ยงามงามงาม
กล่องกล่องของมันเองมันสิสัตว์แห้ง
เอาพอแป้งอืม
งามงาม
ฮะ
อืม
มีเห็ดอะไรนะเห็ดละโงกวะ
เฮ็ดอะไร
นี่เห็ดละโงกนี่เห็ดไข่
อยากได้ได้
โอ้นี่เห็ดอะไรเนี่ยนั่นก็นั่นน่ะดอกกระยาน
เห็ดละโงก
นี่
นี่
อันนี้สามสิบ
นี่เท่าไหร่นี่ร้อย
ต้นบ้านสามสิบ
อันนี้ห้าสิบ
อืม
ไม่ใช่จ้าตรงนี้ราคา
ก็เพิ่งเป็นปกติ
ถ้าดงขนาด ใส่ลงขึ้นนะ
ในป่าหาไม่ได้หานอกป่าครับ นี่อู้นี่ก็งามด้วยนี่เอาปอดได้เปียดดีเนาะก็คือเห็นเอกไปเห็นหาคือไปเห็นแบบนี้
โอ้ยเห็นยังไง กาแฟบ่ทันแก่แต่หมูว่า กูก็บ่เฮ็ดดอกกูขี้ขลาดมันก็ว่างามๆ
อู้นี่ไง
ที่มันงาม
นี่เด็กเป็นถุงยังงามเลย
เลย เฮ็ดหยังเขาเนี่ย
นี่ จานสามสิบ
อ่า ไปที่มัน
สามสิบ
จุ่มหลาย
ซื้อ
อืม
ตัวจุ่มไม่มีเลยยาย
อืม
เห็ดนี่มันบาน
นะครับ ยายหาเห็ดไม่ได้นะครับ ซื้อเอาเลย ไปหาไม่ได้จักดอก <laughs> เห็นเสือ
มันหมด
ไม่ต้องไปหายากหรอก
ละงอกเหลืองยายอ่ะนะ
<laughs>
อืม
ครับเลือกเอาเลยครับ
ตาไว้
ตาเห็ดได้ดอกเดียว ไม่ตก
ข่าวเพิ่งมาถึงเลยจ้ากับ
เขาไปหากันไหนก็ได้หลายแห่ง
อันนี้ไปหาที่ป่าบ้านคนา
โอ้คนละป่ากันเนี่ย
มาแต่ดงคนา
จ้าดงคนาของเห่าเนี่ยของประเทศไทยนี่แหละจ้ะ
สูงตัวใด
อันนี้ลอยนึงจ้ะ
อืม
ครึ่งนึงจ้ะ
อืม
ไปแล้วมาถึงมาถึง เขาของ
โอ้เพิ่งมาลงกิน
ของน้ำตา
เออแม่นบ่
เออ
อันนี้แค่หน่วยหน่วยอะไรกันเนี่ย
ประกอบ
มะกอกบ่
เห็นบ่
นึกว่าหน่วยแมงไอ้นุนนี่นุน อืม